กรณีของบริษัท Euro Creations จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น EURO ล่าสุดคุณเควินกัมบี ซี อี โอ ของ EURO ก็เปิดเผยกับทีมข่าวข่าวหุ้นธุรกิจนะครับ โดยระบุว่าบริษัทเนี่ย มั่นใจผลการงานในช่วงครึ่งปีหลัง ว่าจะดีกว่าในช่วงครึ่งแรกของปีนี้นะครับ ทั้งนี้ในส่วนของยอดงานรอรับรู้รายได้หรือว่า backlog เนี่ยปัจจุบันมีอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านบาท โดยจะมีการทยอยรับรู้เข้ามาในช่วงที่เหลือของปีนี้ถึงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันก็ตั้งเป้าหมายนะครับจะมีรายได้รวมในปีนี้ขึ้นแตะระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท โดยจะคิดเป็นการเติบโตนะฮะถึงตัวเลข สอง หลักเมื่อเทียบกับงวดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีรายได้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทนะครับ โดยได้รับปัจจัยหนุนมาจากตลาด Luxury ที่มีศักยภาพเติบโตแข็งแกร่ง กอบกับแผนกลยุทธ์เพิ่มส่วนแบ่งการตลาดด้วยการเจาะตลาดปัจจุบัน และตลาดใหม่รวมถึงการเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ เพิ่มสินค้าเข้ามาอีกหลายประเภทด้วยกัน
อืมนะครับแล้วก็แนวโน้มนะฮะทั้งปีของปีนี้นะครับก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะดีกว่าในปี สองพันหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับปีที่แล้วเนี่ยเขามีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านบาทนะครับตรงนี้ที่มองว่าเอ๊ะจะดีกว่าปีที่ผ่านมานะคาดการณ์นะครับเพราะดูจากไตรมาสแรกที่ผ่านมานะครับมีรายได้อยู่ที่ สามร้อยสิบ ล้านบาท แล้วก็มีกำไรสุทธิไปที่ สี่สิบเอ็ด ล้านบาทในช่วงของไตรมาสแรกที่ผ่านมานะครับแล้วก็ทางคุณเควินเองก็พูดถึงว่าปัจจุบันนะครับEURO เองนะครับก็ประกอบธุรกิจการจัดจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้านหรูแบบครบวงจรนะครับทั้งครอบคลุมเฟอร์นิเจอร์ชุดครัวเฟอร์นิเจอร์สำนักงานเฟอร์นิเจอร์นอกอาคารแล้วก็ผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าและแสงสว่างนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับที่ ไปถึงเครื่องนอนเครื่องออกกำลังกายและสินค้าอุปโภค ด้านเทคโนโลยีนะครับหลายแบรนด์ด้วยกันนะครับทั้งเป็นแบรนด์ของ Euro Creation เองนะครับแล้วก็มีแบรนด์อื่นๆที่มาจากระดับโลกจากหลายประเทศด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีอุปกรณ์ ออกกำลังกายอย่างเทคโนโลยีนะฮะหลายคนคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีอันนี้ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่อยู่ในกลุ่มของทาง EURO นั่นเองนะครับ
ซึ่งทั้งหมดตรงนี้เนี่ยปัจจุบันทาง EURO ก็มีโชว์รูมเฟอร์นิเจอร์อยู่ สี่ แห่ง โดยเตรียมที่จะมีการเปิดนะฮะให้บริการเพิ่มเติมอีกหนึ่งแห่ง ก็คือ EURO แกลเลอรี่ at ทองหล่อซอย ห้า ก็คาดว่าจะเปิดส่วนแรกนะครับได้ในช่วงเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้แล้วก็จะมีการเปิดพื้นที่ ส่วนที่เหลือนะครับในช่วงเดือนธันวาคม ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทาง EURO ก็ได้มีการเปิดเพิ่มอีกหนึ่งสาขาไปแล้ว ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับก็คือ Euro Creations Flagship Gallery at Phuket เพื่อขยายตลาดใหม่นะครับในพื้นที่ภาคใต้ซึ่งสาขาที่เปิดใหม่ ก็จะสามารถรับรู้รายได้นะครับเข้ามาบางส่วนในปีนี้แล้วก็ไปรับรู้รายได้แบบเต็มปีในช่วงของปีหน้า <coughs> ขณะเดียวกันเดือนตุลาคมปีนี้นะฮะก็เตรียมที่จะ มีการ เปิดสาขาที่ขายแบรนด์ผ้าปูที่นอน ที่ถูกจัดว่าดีที่สุดในโลกนะครับในห้างสรรพสินค้า Central Embassy แล้วก็เตรียมที่จะมีการเปิดตัวแบรนด์ใหม่ระดับโลกนะครับที่บริษัทนั้นจะได้ เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายในประเทศไทย โดยคาดว่าแบรนด์ดังกล่าวจะช่วยสร้างยอดขายให้กับบริษัทได้เพิ่มเติมอีกประมาณ สองร้อย ล้านบาทต่อปีครับ
อืมนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าและดูแนวโน้มผลประกอบการถ้าดูจากเป้าหมายที่วางไว้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าไปดูราคาหุ้นในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าในระยะในช่วงสักเดือนที่ผ่านมาก็ถือว่ามีการปรับตัวลงมาค่อนข้างจะลึกนะครับจากระดับประมาณสักแปดบาทได้ลงมาต่ำกว่าหกบาทแล้วนะครับก็ถ้าดูจากปัจจัยพื้นฐานตรงนี้นะตามที่ผู้บริหาร ส่งสัญญาณออกมาแบบนี้อาจจะเป็นจังหวะหรือเปล่าในแง่ของการทยอยสะสมนะเพราะว่าราคาลงมาลึกจริงๆนะครับนะฮะ
อ่าก็จุดแข็งนั้นก็คือการขายผลิตภัณฑ์แบบ super luxury นะครับซึ่งถ้าพูดถึงภาวะเศรษฐกิจ
อือฮึ
โดยรวมในปัจจุบันนั้นเนี่ยหลายคนก็บอกเอ๊ะมันมีกลิ่นอายนะ
ครับ
ของวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้ง
อืมครับ
นะฮะ ขณะที่บางส่วนก็มองว่าโอเคแม้องค์ประกอบเนี่ย มันอาจจะใกล้เคียง
อือฮึ
นะฮะคือกำลังซื้อในระบบก็หดหาย
ครับ อา
นะระดับกลาง
ครับ
ถึงระดับล่างนี่ก็เริ่มมีปัญหาเรื่องของปากท้อง
อา
เงินทองมันก็ขัดสนมากขึ้นทุกที
ครับ
นะฮะแต่ก็มี ข้อโต้แย้งนะครับในแง่ที่ว่าหลังจากวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งปี สี่สิบ ผ่านพ้นไปเนี่ย แบงก์ชาติเราก็มีความเข้มงวดในเรื่องของ Reserve นะฮะในเรื่องของการตั้งสำรอง
อืม
เอ่อฉะนั้นแล้วเนี่ยในแง่ของแบงก์นะ
ครับ
ในแง่ของแบงก์
ครับ
ก็ถือว่ายังแข็งแกร่งเพราะก็ดู coverage ratio
อืมโอ้โฮ
แต่ละแบงก์วันนี้ไม่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ใกล้เคียง สองร้อยเปอร์เซ็นต์
อาใช่ครับ
นะ ก็เป็นความแข็งแกร่งอยู่ในตัวแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่าความแข็งแกร่งเนี่ยมันก็อาจจะเป็นตัวสร้าง เอ่อเขาเรียกว่าความแตกต่างหรือว่าสร้าง
อือฮึ
ช่องว่าง
อืม
ระหว่างชนชั้น
อาๆใช่ครับ
นะฮะ นั่นก็คือถ้าแบงก์แข็งแรง พวกระดับบน
อือฮึ
นะระดับบนก็คือที่รายได้สูงหรือมีสมบัติพัสถาน เเยอะอยู่แล้วเนี่ยเป็นที่ตั้ง
ครับ
นะฮะเหล่านี้จะไม่ค่อยได้รับผลกระทบ นะฮะมันจะได้รับผลกระทบในระดับกลางลงมา
อืม อาๆใช่ครับ
นะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งประเด็นนะฮะที่น่าเป็นห่วง
อือฮึ
คือแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้รุนแรงเท่ากับวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งแต่มันอาจจะเป็นต้มยำกุ้งรูปแบบใหม่
อือฮึ <chuckles> อา
ที่ว่าแบงก์ยังแข็งแรง
อา
แต่ ผู้คนในระบบเศรษฐกิจส่วนใหญ่
อือฮึ
ล้มหายตายจากไป
อือๆๆๆๆๆอาครับ
นะฮะคือเศรษฐกิจมันจะฝืดเคืองแล้วสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยมันก็อาจจะ เรียกว่ากินระยะเวลายาวนานคือต้มยำกุ้งปี สี่สิบ มันเกิดปุ๊บ
อือฮึอา
นะในชั่ว
โอ้โฮ
เวลา หรือต้องบอกว่าในชั่วประเดี๋ยวประดาวเนี่ย
อะฮะ
มันก็มีการ Adjust มีการแก้ไข
อือฮึ
ด้วยกลไก ทางธรรมชาติของมัน
อืม
ซึ่งก็ใช้เวลาไม่ได้ยาวนานมาก
อา ครับ อาๆๆครับ
นะฮะในการที่จะ recover กลับขึ้นมานะแต่ถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยหากว่าเป็นวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้ง
อือฮึ อือฮึ
รูปแบบใหม่ อันนี้ผมว่ามันอาจจะน่าเป็นห่วงอย่างไรก็ตามครับ
อาๆ อืออือฮึ
ด้วย EURO ที่ทำผลิตภัณฑ์ luxury
ครับ
แล้วก็หลาย ปัจจัยแวดล้อมเนี่ยมันบ่งชี้ว่าตลาดบน
อือฮึ
ไม่สะเทือนนะ
อาๆไม่สะเทือนไม่สะเทือนนะครับ
นั้นกำลังซื้อก็น่าจะมีนะเพิ่มขึ้นอย่างเรื่อยๆสำหรับตลาดบน
ครับ อืม อา
super high-end
ครับใช่ๆ
นะมันต้องเป็นแบบบนบนด้วยไอ้บนอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอ
เออมันต้อง <chuckles> บนจริงๆนะครับเออนะ
โอเคนะน่าจับตามองหุ้น
ครับ
EURO นะครับ
ครับ